สวัสดีค่ะ ด้านหลังทัดคันนี้นะคะเป็น sport สี่คูณสี่ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เริ่มต้นนะคะ มีการแต่งชุดเหล็กรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวทัดพาดูใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีการใส่เป็นชุดเหล็กของ Hamer นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้านะคะ หรือว่าบันไดข้าง Hamer ล้อแม็กเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะจ๊ะ พร้อมกับคิ้วล้อนะคะ ไซส์ หก นิ้วนะ มีหมุดเงาๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นของ roll bar แขนสั้นนะคะของ Hamer เช่นกันค่ะ Warrior Series รุ่นนี้มีไฟเบรกรุ่นที่ สาม มาพร้อม ฝาท้ายแน่นๆค่ะกับ FORD นะคะเว้นโลโก้นะคะ พร้อมกับตัวกันชนท้ายของ Hamer ค่ะ คันนี้จัดเต็มชุดเหล็กรอบคันกันเลยทีเดียวจ้า sport คันนี้นะสำหรับใครที่ไม่ชอบแนวจัดเต็มก็สามารถแต่งได้เป็นจุดๆนะ บางคนชอบใส่แต่กันชนหน้า ชอบใส่แต่กันชนหลังชอบใส่แต่บันไดข้างทำให้ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวทัดพาดูใกล้ๆทีละจุดเลยค่ะ ตัวนี้ใส่เป็นกระจังหน้าของ Raptor วี หก ดึงอันเดิมออกเลย กระจังหน้าทรงนี้นะเขาออกแบบมาเพื่อให้มีช่องลมนะคะ ไหลเข้าไปในห้องเครื่องนะทำให้ห้องเครื่องของเราไม่ร้อนค่ะ ตัวนี้นะคะ สีของกระจังหน้าเป็นสีดำด้านฟอร์ดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวกันชนหน้าของ Hamer รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นลูกแก้วสีขาวแบบนี้นะคะ กลมๆสองดวงนะคะ ติดมากับจุด Recovery Point ค่ะ สีแดงด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่กันแข็งเพื่อปกป้องระบบช่วงล่างของรถเรานะคะ ไม่ให้ครูดหินดินกระเด็นใส่นะจ๊ะ คันนี้ช่วงล่างจัดเต็มค่ะยกสองนะทุกคนอ้อเมื่อกี้ท่านลืมบอกไปติดสกู๊ปด้วยนะทำให้รถคันนี้ทั้งสูงแล้วก็ดูบึกบึนหล่อนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ เขาเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตสี two-tone นะคะ สีดำเทานะคะ เส้นสายลายเส้นของเขาก็จะนูนแบบนี้นะคะ ยิ่งเพิ่มความดุดันด้วยการใส่ลายม้ามัสแตงค่ะ ด้านข้างนะคะ หลังจากที่เราเห็นว่ามีการใส่แม็กของแวมไพร์นะคะออฟเซ็ตสี่สิบสี่ นะคะ สีดำคลิปสีเงินแบบนี้รองรับนะคะ ใส่โอบรัดเข้าไปกับยาง อาร์ ที วิ่งได้ทุกสภาพถนนค่ะ ดอกยางก็จะพอดีนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่เว้นช่องไฟเยอะเกินไป แล้วก็หน้ายางกว้างแก้มยางสูงค่ะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนค่ะ ทั้งถนนขรุขระและก็ถนนเรียบค่ะ ด้านข้างของ sport คันนี้นะคะเขาใส่เป็นบันไดข้างของ Hamer รุ่นนี้มีไฟส่องใต้บันไดให้ด้วยนะคะ เพื่อสะดวกในการขึ้นลงและสามารถใช้น้ำฉีดล้างชำระโคลนดินให้ไหลลงไปตามรูได้อย่างสะดวกเลยจ้ะราวหลังคาด้านบนตัวนี้ใส่เสริมมานะ ราวหลังคามีเฉพาะรุ่น Wildtrak และตัว roll bar แขนสั้นรุ่น Warrior รุ่นนี้มีไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้ที่เป็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ซ้ายขวาเบรกทีนี้สว่างจ้าเลยค่ะลูกค้า ด้านท้ายแน่นๆด้วยการใส่ครอบฝาท้ายที่เป็นฝาท้ายสีดำทึบนะคะฟอนต์ FORD เว้นโลโก้เนื่องจากว่าด้านท้ายเขามีกล้องมองหลัง สามร้อยหกสิบ องศาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ และตัวนี้ก็ใส่เป็นกันชนท้ายของ Hamer ค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ โอเมก้าลากจูง หนึ่งจุดเก้า ตันกันเลยทีเดียวไฟ แอล อี ดี ตรงกันชนท้ายก็มีมาให้จ้า ครอบฝาถังก็มีมาให้นะคะ แล้วก็ครอบมือเปิดก็มีมาให้นะคะ คิ้ว กันสาดก็มีมาให้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับ Next Gen Sport นะคะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ มีหน้าจอนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay นะคะ เป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถดู map นะคะ ดูดูฟังเพลง Spotify ได้หมดเลยนะคะ ใครที่สนใจรถสปอร์ตขับ สี่ คันนี้นะคะ ทักมาหาทัดได้นะ โปรโมชั่นเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่งเป็นชิ้นก็ได้หรือแต่งจัดเต็มแบบนี้ไม่มีปัญหาวันนี้ลาไปแล้วจ้า